ไม่รู้อ่ะ ก็บอกตังกูอยู่กับแม่อ่ะ ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เล่นยังไงแต้มไม่ถึง15เล่นกับกูหน่อย
โอ๊ย โอ้ เจมส์เจมส์เย้ เจมส์เจมส์เย้โอ๊
เอาครับเกมครับในสนามที่หนึ่งครับระหว่างเทพศิรินทร์สมุทรปราการนะครับใน
ย ไปเจมส์ไปสิหยุดทำไมโอ๊ย
สี ครับ แล้วก็พลพิทยาพยัคฆ์ครับในเสื้อสีเทาครับตอนนี้ 1-1ครับลูกนี้
ไปไป โอ๊ยโอ๊ย
เอาละ
เจมส์ยิงให้ลงเจมส์
ตอนนี้เป็นการยิงฟรีโทครับของทางเทพศิรินครับสมุทรปราการนะครับ
ดูมันยิ้ม
จากตำบลสมุทรปราการครับ แล้วฟรีโทครับไม่
โอ้ ยเจมส์ขึ้นขึ้นโอ๊ยขึ้นขึ้น
ข้ามเข้าไปครับ
โอ้
สะบัดมาโอ้ยเลยครับโอ้โหออกไปครับ
เอาถ่ายดิ ขึ้นไป
เดือนหนาวตากล้องน้อยไปไหนวะ
เฮ้ยสกอร์ศูนย์เลยอ่ะ ดูดิ
ตอนนี้8 นาที 18 วินาทีครับ
สูสีสูสี
เอาละ เป็นบอลเปิดของทางพจน์พิทยาพยัคฆ์ครับ เอาละลูกนี้ข้ามเข้าไปครับสะบัดไปที่หมายเลข4ครับสะบัดไปที่หมายเลข1ยังไงลูกนี้หลังเข้าไปวันพอย
ไปเว้ย
โดนบล็อกครับ มาลูกนี้ครับยังไงครับไม่รับได้ครับ เป็นช็อตทองครับไบโอลิชิมครับ เอาละเป็นการครอบครองบอลครับ7 นาที 50 วิครับเวลาในการแข่งขันครับในสนามที่1ครับ
ไอ้ Bamm
เทพศิรินทร์สมุทรปราการยังไงขอโอ้หมายเลข1คล่องมากครับ
ให้ดาวเหนือถือได้ไหม ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โดนดึงบอลครับแต่ยังเก็บได้ครับยังไงครับ สะบัดมาลูกนี้ต้องเล่นครับหมายเลข2ข้ามไป ลงไปครับ กลับมาครับยังไงพอพยายามไม่ยอมเหมือนกัน อาจารย์ โอ้โห เป็นฟาวล์ครับ เอาละครับกลับมาครับที่เทพศิริสมุทรปราการครับ
ให้กูถือให้
ยังไงลูกนี้สะบัดมาโดนปิดสองแต่เอาอาจารย์ครับฟาวล์อีกแล้ว โอ้ เอาแล้วเป็นการฟาวล์ครับโอ้ฟาวล์เยอะมากครับต้นเกมนะต้อง save ฟาวล์กันหน่อยครับฟาวล์ไป5แล้วครับ และเทพศิริสมุทรปราการมาลูกนี้โดนบล็อกครับ เอาละบอลกลับมาที่พลพิทยาพยัคฆ์ครับยังไง
ไม่กล้าเฮเลยอ่ะเฮียกูกลัวกล้องสะเทือน
ตามเข้าไปลูกนี้สปินมาแล้ววันพอยไม่ยอมเหมือนกันครับ2-2ครับ และยังไงครับ พลพิทยาพยัคฆ์จะมาตรงกลางครับหมายเลข2แบงแบงไม่ลงครับ กลับมาครับ
2-2แล้วมึง
เปลี่ยนการครอบครองบอลครับ เอาละครับบอลกลับมาที่เทพศิริสมุทรปราการครับเล่นแข่งครับเซนเตอร์ hand off โอ้ลูกนี้ บอกว่าทำไมเพื่อนไม่ตัดไปฮะ
มาไป
โอ้ย อ่านเกมล่วงหน้าแต่ไม่คุยกันครับไม่เป็นไรครับดูชมฟรีกันต่อครับเอาละกลับมาที่
เฮียเทพศิริใหญ่ก็ดีอยู่ละ
พลพิทยาพยัคฆ์ครับมาตรงนี้ปิด3คนไม่อยู่ครับ เอาละไม่ลงครับกลับมาครับเทพศิริสมุทรปราการขอ ว่าหมายเลขหนึ่งข้ามโอ้เร็วมากตรงนี้โอ้โหเลยครับสงสัยยังตึงๆอยู่ฮะอากาศหนาวครับ ยังไงพลพิทยาพยัคฆ์วันนี้ มีการให้ โอ้โชว์หน่อยแล้วกันนะ เอาละตัดไฮไลท์ได้นะครับเรามีไลฟ์สดนะครับตั้งแต่คู่แรกจนจบคู่สุดท้ายเลยนะ กล้องคมชัดแน่นอนครับตรงนี้ยังไงสาบัดมาหมุนหมุนแล้วยังไงครับไม่เล่นออกนอกดีกว่าสองคะแนนแบงแบงไม่ลงครับ และบอลกลับมาอยู่ที่เทพศิริสมุทรปราการครับ และตรงนี้ ถึงต่อครับแต่ไม่มีชัดคล็อกครับ
ถ้าเดินใกล้พลอยไม่ผิดนะ
เอาแล้วบอลอยู่ที่หมายเลข2ทางเทพศิริสมุทรปราการครับ เทพศิรินยังไงเทพศิรินข้ามเข้าไปแล้วโดนบล็อกครับเอาละฮะกลับมาที่พลพิทยาพยัคฆ์พลพิทยาพยัคฆ์ยังไงหมุนมาแล้ววัน
พลอยก็ค่อยอยากเคลียร์
ไม่ลงครับ และบอลยังเก็บ rebound ได้หมายเลขหนึ่งหลอกทันทีส่งให้เพื่อนครับเซนเตอร์มาแล้วโอ้ยเหยียบเส้นครับ
4 นาทีแล้วมึงยังเล่นโคตรนานอ่ะ
และบอลกลับมาที่เทพศิรินสมุทรปราการครับหมายเลขหนึ่งครับ
19
ผมหมายเลขหนึ่งของทางสมุทรปราการนี่คลองอ้าวโดนหลอกโอ้ โห
ได้สิไม่มีใครกัน
ดูไม่ทันครับผมว่าจะมองหมายเลขหนึ่งฮะ เอาละพลพิริยาไม่ยอมเหมือนกันตรงนี้วันพอยไม่ได้ครับกลับมาที่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งของทางเทพศิรินนี่คล่องมากครับเซฟโชว์หน่อยสองแฮนด์ ไม่มาครับ
ใจเต้นตุบ
พลพิริยาพยักยังไงแบงแบงไหมไม่ได้ครับ พลพิริยาพยักยังไงหมายเลขสองโอ้โหยังไม่มาครับมีลุ้นครับมีลุ้น เอาละบอลกลับมาครับหมายเลขหนึ่งข้ามเข้าไปเร็วมากแล้วยังไงวันพอยโอ้ยโดนติดแท่นครับ บอลอยู่ที่พลพิริยาพยักดึงเข้าไปอ้าวสนามหนึ่งเธอนะ เอาละดูต่อครับช็อตคอเหลือ10 วินาทีครับแล้วมีการขอทางเอาของทางพลพิริยาพยัคฆ์ครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 3-3 ครับกับเวลาแข่งเหลือ3 นาที
ถ้า4 นาทีนั้นมึงตามทันนะก็สุดยอดอ่ะ
32 วินาทีครับ
ไปไม่ได้
อีก10 วิเหอะ
ทางพลพิริยาพยัคฆ์นี่ต้องเซฟฟาวหน่อยนะครับ
สักลูกนึงก็ยังดีวะมึง ขอลูกหนึ่งได้ปะ นอนลงไปดิ
เอาละหมดไทม์เอาครับมาดูเกมกันต่อครับ
ก๊อปปี้แหวนกูไม่ได้ละแหวนกูเก่งกว่า
ลูกเดียวก็ยังดีนะเว้ย
เออ ขอสักลูกนึงเถอะเออไอ้เฮียหน้าม้าเปิดปล่อยให้เพื่อนได้เถอะ ขอร้องอ่ะ
เดี๋ยวไปไหนวะ
ไอ้เฮียแม่งไม่ให้แม่งไม่ดักให้กูสู้สักลูกเลย
ของเธอทีนี้เหมือนเดิมด้วย
ไม่มีทาง
เอาเราดูเกมกันต่อครับตอนนี้3-3ครับเทปนี้สมุทรปราการหมายเลขหนึ่งวัดและ อ้าวยังไม่ยังโอ้โหเกือบไปครับถ้าลงนี้มีเฮครับตัดไฮไลท์ได้ครับ
3 นาทีสุดท้าย
และเป็นการฟาวล์ครั้งที่6ครับ
รอถ่ายคนชนะอยู่นะ
ซิกฟาวล์ครับ ต้องเซฟฟาวล์ครับหลังจากนี้ครับทางพลพิริยาพยัคฆ์ครับ ลงไปแล้วออกนำครับทางเทพศิรินทร์ครับเอานำอีกครั้งครับบอลพิริยาพยัคฆ์ไม่ยอมยังไงและ อ้าวแทวริ่งครับ มาตอนนี้เวลาเหลือค่อนข้างเยอะครับยังเล่นได้อยู่ครับ เทพศิรินทร์สมุทรปราการครับยังไงครับหมายเลขสองข้ามไปแล้วอ้าว และเป็นการฟาวล์ครั้งที่7นะครับของทางพลพิริยาพยัคฆ์ครับ ทำให้ทางเทพศิรินทร์ครับได้ยิง 2 ฟรีโท
มึง ไม่เอาปล่อยให้สักลูกเลยอ่ะ
ครับ เอาละอันตรายครับฟาวไป7แล้วครับหลังจากนี้ต้องห้ามฟาวครับ
มึงอ่อนให้เพื่อนสักลูกนึงก็ดีใจใจชื้นแล้วนะมึง
ลูกแรกลงไปครับขยับมาครับเป็น5-3ครับ
ได้ห้า เฮ้ยถือบอลไว้ไม่ต้องชุดถือบอลไว้ไม่ต้องชุด
ยังมีโอกาสอีกครั้งครับ ยังทำได้หมายเลขที่2ครับ อ้าวและธีรพรครับลงไปครับ
ไม่ต้องชุดแล้วนะมึงถือเลี้ยง เวลาไว้
และผมพยายามได้แต้มยังครับเก็บ rebound ได้อยู่ครับหมายเลข3ชนเข้าไปยังไง เป็นฟาวล์ครับ เอาแล้วยังไงครับตรงนี้จะทำได้ไหมครับสำหรับ1 free throw ครับ เป็นการฟาวล์ครั้งแรกครับของทางเทพศิรินทร์ครับ เทพศิรินทร์นี่หลอกกินฟาวล์ดีมากนะ ลงไปครับขยับมาระยะห่าง2คะแนน เอาแล้วตรงนี้ครับเป็นบอลบุกต่อครับ เอาแล้วกลับมาที่เทพศิรินทร์สมุทรปราการครับ เทพศิรินทร์ครับเล่นแผนครับยังไงครับมาดูกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วตรงนี้ข้ามเข้าไปแล้วลงไป โอ้ยนี่ฮะมีการยัดไหล่นะไม่ใช่นะเสื้อมันใหญ่ครับ
ข้างหลังด่าว่าฉลาด ข้างหลังด่าว่าฉลาดของดี ด่าด่าด่าโรงเรียนเรา ฉลาด ด่าแบบชดอะ
ลูกแรกลงไป
เออเลิศเลิศมาก
เอาแล้วขยับมาระยะห่าง 4คะแนน
เลิก
และยังมีอีกลูกหนึ่งครับจะลงหรือเปล่าครับ
พูดคำว่าบ้านนอก พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมะละกอปิ้ง
เอาแน่นอนครับลงไปครับเอาพลพยายามต้องแก้เกมหน่อยแล้ว2คะแนนเอาแล้วตอนนี้ครับ ระยะห่าง3คะแนนครับยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้เบอร์3เสื้อดำอ่ะเหนือโคตรเยอะอะนะแล้วแม่งแบบ
เป็นบอลเปลี่ยนบุกแล้ว
ลื่นอ่ะ
เอาระยะห่าง3คะแนนครับ1นาที55วิครับ เอาละยังไงดึงไปสะบัดมา2คะแนนไกล โอ้ยเลยครับแต่
อยากหันไปเห็นโรงเรียนว่ะ
ได้บุกต่อครับ
รู้อยากหันไปเห็น
4.2 วินาทีนะไม่ใช่42วินะครับอย่าเข้าใจผิดนะ
1 นาทีสุดท้าย
เอาละผมพยายามยังไงเปิดแบ็คมา
กูทำได้เว้ย
โอ้ยสั้นไปครับ
ไอ้พลอยกูเชียร์สุดใจเลย
เอาละครับกลับมาครับ เทพลินสมุทรปราการโดน เปลี่ยนบุกครับ โดนชนเทวเลยฮะ เอาละบอลกลับมาที่พรหมพยายามครับจะเล่นยังไงลูกนี้เทพี เอาบอลหลุดมือครับแต่ยังเก็บได้ไม่รอช้าขอดึงเข้าไปแล้ว เปล่าครับ
55วิสุดท้าย
เอาละครับ 55.7 ครับวินาทีครับเวลาการแข่งขันในสนามที่1 ครับ
ห่างกันตั้ง3แต้ม
และกีฬาในคู่ต่อไปเตรียมตัวไว้ได้เลยครับ
ถ้ามึงชูตรงเนี้ย 3อ่ะ เฮียเลยว่ะ
ไม่ลงครับบอลกลับมาที่เทพศิรินสมุทรปราการครับสะบัดมาแล้วลูกนี้โอ้โหดึงหลอกแล้วโอ้โหยังครับ
ฟาว3 ดอก เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าโรงเรียน
เอาครับบอลกลับมาครับที่บทพิญญาพยัคฆ์ ดึงไปดึงมาและตรงนี้หลอกคลี่และ
ไม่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 
ได้ฟาวครับ และเป็นการฟาวครั้งที่4ครับของทางเทพศิรินสมุทรปราการ
บอกว่าฟาวโรงเรียนเรารักษาฟาวได้ดี ฟาวน้อยมาก เฮ้ยเฮ้ย
เอาละฟรีโทไม่ลงครับบอลกลับมาที่เทพศิรินสมุทรปราการ
อย่าโดนนะอย่า
เอาอย่างไรลูกนี้ เป็นการฟาวครั้งที่9ครับ
เฮ้อ
เอาแล้ว อันตรายครับ
คนเดิมค่ะ คนดีคนเก่ง
ในกรณีครับฟาวครบ10นะครับทีมฝ่ายตรงข้ามจะยิง2ฟรีโทนะและได้บุกต่ออีก1ทีครับ
ฉลาด
ลูกแรกครับ ลงไปครับเป็นขยับมาเป็น10-6ครับ ระยะห่าง4คะแนนครับยังมีอีกครั้งครับ
โคตรเก่งอ่ะ
ยิงลงเพื่อขยับครับ
แดงแล้วมึงชนะเลิศละ
มาครับลงไปครับผมแม่นมากครับผมพยายามพยายามหนึ่งแต้มสะบัดมาและยังไง
11แล้ว
ยิงไกล ไม่ได้ครับ reverse ยังไม่ลงครับเกิดอะไรกันขึ้นตรงนี้
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ผลพยายามยักษ์วันพอยอ้าวไม่ลง้
โอ ย
มาแล้วครับ1คะแนนครับลงไป7-11และเทพศิรินดึงเวลา อย่าฟาวนะ ตรงนี้ปั๊มปั๊มปั๊มบอลบอ
โอ้
ลโอ้ยลงไปครับผมพยายาม step back มาแล้วสองปาแต้มลงไป
ยเข้าได้ไงวะได้9 2คะแนน
เอาแล้วจบการแข่งขันครับโอ้ไวมาก
ได้ 9 ไปกดอยู่ได้ยังเนี่ย
และนักกีฬาในคู่ต่อไปครับลง